เธอจะเข้ามาปั้มว่าจะเป็นอัพที่มีที่มี แล้วนี่มองกันทำไมอยากเป็นของใหญ่ที่มีที่มี ฉันนี้ไม่ใช่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงมี จะยังไงอยากเอาก็เตือนมาแล้วที่มีที่มี เด็กหน่อยไปทางไหนตัวทีหลังมาดิ เอิญมา
อุ้ยจะอยู่ใส่บัตรซุ่มหมอหลอกหมอลำแดนส่งแดนเสิร์ฟพากันไปสายคือมาเห็นหน้าเห็นตา
นี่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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เห็นบ่แม่เห็นบ่
เฮ้ยมุตโตเป็นไผกันฮะ
เอา คอยบ่
เออ
อันเพิ่งมาใหม่
ไผอ่ะ
ต้องหันออกไปแล้ว
พูดอะไรล่ะ
นาโน
หน้านอกบ่
นาโนได้นี่อาจจะสุดบ่คือมาไหนแต่กะพ่อได้อยู่เอาล่ะเอา
อันนี้ไผสัน
หนูกับมาไม่กันอันปกตินี่คนก็ใจผิดว่าอันซ้อนูดประจักษ์นา
โอ้ย
บ่แม่
ผู้ใดสัน
แอดมินมือใหม่ มือนี้มาสมัครใหม่แม่
แอดมินเบนบ่ โอ้ย
โอ้ย
นิกกี้อยู่ไหนนิกกี้นิกกี้นิกกี้อยู่ไหน
อันเด็กน้อยเด็กดักไปทางไหนเนาะมาจ้ะแม่
นิกกี้เหรอ นิกกี้นิกกี้ถ่ายคลิปด้วยนะ
ว่าอย่างเออประชุมนี่อย่างตอนนี้วะคนกำลังเล่นคนประชุมมาเลยวะ
ประชุมประชุมนิกกี้ถ่ายเด้อ เบนอยู่ไหนเบน
เล่นไพ่มันเป็นเรื่องวันนี้แล้วใส่เอิ้นมา
เบนเนี่ยเบน เออ
เอิ้นบอด
สั่งเอิ้นประชุม
เบนเบน เออ อาชีพเด้อเออ
เอิ้นประชุม
เอา เอา
อันสวัสดีค่ะบอสสวัสดีค่ะ
โอ้
บอสโจสวัสดีครับ
อ่ะ มาดิมาดิสุขสุขคน นะ
มาถึงแท้นอกมานี่
เมื่อนี้ บอสเอิญมากกับบ่มีอย่างหลายเอานิกกี้อย่าลืมถ่ายเด้อ เบนน้ำเบนอยู่ไหนแอดมินเห็นนาทีได้ไหม เออ ครับบอส นะเมื่อนี้เขามาประชุมกันพ่อไม่เรื่องสีมาเบา อย่าลืมเด้อนิกกี้เด้ออย่าลืมเด้อ ถ่าย อ่ะเมื่อนี้พ่อสีมาเบาเรื่องกฎเหล็กของเฮา เมียนมาแทนมื่อนี้เบาเรื่องใครออกเนาะ
มันเป็นตะเคียงเทละผมก็ได้ คือสิทธิ์ดูแถบอส
ฮะ
คือสิทธิ์ผมดูแทนคือสิทธิ์สเปรย์สู้มืออยู่
พอเริ่มตัดผมมา กฎเหล็กของเฮามีอยู่มา ห้ามกินไข่เข้าใจบ่ ห้ามกินไข่ในบ้องหรือหลังห่านก็ตามแต่
หากินไข่เมื่อวานข่อยก็เห็นบอดกินอยู่
ตามและอีกที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามลอยสร้างกันในบ้องเข้าใจบ่
ครับ
ฮะ
วัดขออัดคันครับ
ไม่ยัง
เรื่องสีเรื่องเส้นมันห้ามกันไม่ได้นะครับห้ามครับห้ามครับห้ามเลยนะครับ
เอ้ยมันคือใครออกของเฮา เฮ็ดยังมาดิ
แล้วเป็นหยังล่ะ
โอ้
ไร้สาระ
ย ผัวเจ้าตายกันหยัง
ตายย้อนเผาไข่
ผัวเจ้ามันตายแล้วผัวเจ้าเผา
โอ้ เอาละเอาละนั่นละแม้จะเป็นยังไงก็ตามแต่ทุกคนอ่ะต้องรักษากฎต้องรักษาใครออก เบนอยู่ใสนิกกี้อยู่ใส ถ่ายรูปลงเพจได้ไหม โอ้ย เป็นแอดมินจากไหนเลย แบบนี้ลดค่าตัวแน่นอน เป็นแอดมินยังไงบ่หูจักหยังเว้ย เบนนะเบนนะถ่ายนะถ่ายนะถ่ายนะโอเคช็อตเด็ดสำคัญเอาละ เอานักดนตรีมาใหม่แมันบ่เนี่ย
แม่ครับผม
มีแต่ผู้หน้าตาดีๆโดยเฉพาะสู มื้อนี้แห่งมีนักร้องมาใหม่มีแต่ผู้งามๆโดยเฉพาะมึงเด้อบอกสกายเด้อมันถ้าผู้ใดมาใหม่สวยๆเนี่ยเสียมึงเบิดเด้อนี่บอกคำหวานนี่ โอ้ยเนาะ
เก็บอาการได้
อ้าวยีหลามาใหม่บ่ลูก ลองเพลงสุพอฟังในเพียง ไอ้นี่พูดนั่นเสียงยังนะฮะ เสียงยัง
ปอมแปมค่ะ
บอไปถามพูด
คือเบียร์หน่อยเสียงกังวลค่ะ
เดี๋ยวหน่อยเสียงกระมอน
ค่ะ
อย่าเป่าเด้อ พอปวดแขน
เดี๋ยวหน้าโน้ตถือให้ก็ได้ครับบอส
เอา ลองเพลงสุพอฟังกันนะลูก
โอ๊ย บอสขา
ฮะ
ขอโทษนะคะ
เอา ลองเพลงสุพอฟังกันด้วยลูก
เอาเลยมาค่ะพ่อ
เอาเลยเอาเลย
หอบเอาความ มาจบอยู่หลัง
เอาโอเคโอเค นิกกี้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 
อันแล้วพัน
ทายไปนิกกี้ทายไป อีกเรื่องเรื่องนิกกี้เด้ออ่ะ พูดต่อมาพูดต่อมา ซื้อหยังล่ะ
ปอมแปมค่ะบอส
ปอมแปม
ค่ะ
ปาดผู้งามบางสิเป็นตะเปไม่แต่ ผู้งามผู้งามปากได้เด้อ
อันบอสคะ
ฮะ
หนูมาออดิชั่นเป็นนางเอกเลยค่ะ
อันนั้นเองบ่เอาจะเปิดให้พอฟังในลูก
I love
โอ้ยเศร้าเนี่ยสิไอขึ้นกับพิชชี่แหละไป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 
อีหลามานั่งมานั่งลูกมานั่ง
สองมาตรฐานค่ะบอส
พี่น้อง ผู้งามผู้งามผู้นี้มาไหม
ไม่นี่บอลโจส่งคึกเนาะ
เสียยังล่ะเสียยัง
ชื่อแววจ้ะ
ยี่แฮวว่า
จ้ะ
ลองเพลงสุพอฟังเนี่ยพวกว่ามันเสียลองเพลงมวนอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะบอส บอสหันคือมาเห็นกับหนูแบบนี้
พบปะ เอาลองสุพอฟังเนี่ยล่ะ
น้องให้ตาย หัวใจก็พอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ไอทีนะโลเบิ้งไม่นะลูก โหลเช็คโหล
เอาเหรอจริง
เอาก็ปกติเอาไม่ทราบว่ามันมือมีขามือมีอาจารย์มอดขาดเช็คไม่ได้เด้อค่ะรู้สึกว่าสิผิดเพี้ยนนิดนึงนะคะเนาะ
อ่ะ มอด
เอาไม่เอาไม่อีหลาเอาให้โอกาส
ห้องระดับนี้แล้วมันสิมาเสียหน้าเสียตาอะไรได้มอดเลย อ่ะอีหลาไม่ละ
บอกเคยสิแค่ สิ เป็นบ้านกา
เดี๋ยว นิกกี้อันนี้อย่าเอาลงเด้อนิกกี้เด้ออันนี้อย่าเอาลงเด้อ เบิ้งนี่แม่แอดมินเนี่ย บ่แม่นมาจากแต่ที่ทายเด้เบ้นคือกันเข้าใจบ่อันไหนบ่ดีอย่าเอาจะลงบ่ ฮะไปหาสอบไม่พอว่ามันบ่คือดอก
จ้าพ่อ
โอ้ยเอาสิเอา พอมีธุระเดี๋ยวพอสิไปไล่สดกับอันพอวีระพงษ์ ได้ยินข่าวว่านางเอกเพิ่นมาใหม่ผู้งามงาม เอา ไปจังไหนไงอย่าลืมเด้อค่ายออกของเฮา ยากินไข่กับยาคุ้มเสื่องกันเข้าใจบ่
ครับครับครับผมเดี๋ยวเตรียมในอย่างดีเลย
เอา ไปพี่น้องครับเดี๋ยวบอกกันไหมครับคลิปนี้เด้อ
อย่าลืมเด้ออย่าพักลืมเด้อ
มึงว่าจังได
อีนั่นก็เป็นตาสร้างเหรอ
อีนั่นมันเป็นตาสร้างแค่บ่เดี๋ยวไปห้องเดี๋ยวไปห้องเองเดี๋ยวไอ้จัดการได้
โอ้อีหน่อยมากไหม
น้องแวว น้องแววจ้า น้องแวว เดี๋ยวไอ้สิพาไปเบิ่งแมวอยู่ห้องไอ้ไปน้ำไอ้บ้าลูกหลาน
ไปจ้าไอเดียว
มาเดี๋ยวไอ้พาไปไอ้สิพาไปมีแห้ง มันยังละบัดนี้ อ้าว เอา สกาย ห้องสิอยุติบัดนี้ มันสิบ่ผิดทางออกอีก ไอ้ ไอ้ น้องหลา คือผู้งามแท้ มาใหม่เด้ ไอ้สิพาไปเบิ่งงูสิงตาเดียวอยู่หลังหัน ไปบ่ ไป ไปแล้วเหลือกู เหลือกูได้ป่ะเนี่ย กูแบบบ่มาคนงามเด้อบัดนี้ คอยให้มักผู้เฒ่า เอ้ยครับ ไปน้ำบักลาบอ ไปน้ำบักลาบอ ไปบีบให้บักลา เดี๋ยวบักลาสิพาไปคุ้มเสื้อ เอ้ยอายุบ่
โอ้ยเท่าที่ตายแล้วไม่คนเอามันก็ดีแล้วตัว จอดบักลาครับไปนะ